อาดิเซบาบา เรื่องเล่าเทพนิยายและนิทานก่อนนอนสำหรับเด็ก หนูน้อยหมวกแดง ในป่าแห่งหนึ่งมีหนูน้อยอาศัยอยู่กับแม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูน้อยออกจากบ้าน เธอจะสวมผ้าคลุมที่มีฮู้ดสีแดง ซึ่งคุณยายของเธอเป็นคนถักให้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ในวันปีใหม่ ขณะที่แม่ของเธอกำลังเตรียมตัวสำหรับตอนกลางคืน หนูน้อยหมวกแดงก็เข้ามาหาแม่ แม่คะ หนูดีใจจังที่เป็นวันปีใหม่แล้ว คืนนี้คุณยายจะมาด้วยไหมคะ คุณยายป่วยอยู่นะลูกคืนนี้ไม่น่าจะมาหรอก เพิ่งอบคุกกี้วันปีใหม่ให้ยายเอง งั้นหนูขอนำคุกกี้ไปให้คุณยายได้ไหมคะ อย่าเลยลูกรัก มันหนาวเกินไป ลูกอยู่บ้านนี่แหละ และแม่จะชงสมุนไพรให้คุณยายไว้ด้วย คุณยายจะได้หายไวๆ ให้หนูไปเถอะนะ แม่มีอะไรต้องทำเยอะแล้ว หนูจะรีบไปรีบกลับ ก็ได้ แต่ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆล่ะ หนูน้อยหมวกแดงสวมรองเท้าบูทสีแดงพร้อมผ้าคลุมสีแดง เธอคว้าตะกร้าที่แม่เตรียมไว้และออกจากบ้านไป อย่าเดินออกนอกทางในป่าและกลับบ้านก่อนมืดนะลูก ได้ค่ะแม่ อากาศข้างนอกนั้นช่างหนาวเหน็บเหลือเกิน ทั้งป่าถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ หนูน้อยหมวกแดงเดินอยู่ในป่าอย่างมีความสุข ลึกเข้าไปในป่ามีนายพรานหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขากำลังตามล่าเจ้าหมาป่าที่มักบุกเข้าบ้านในหมู่บ้านเพื่อไปขโมยอาหาร
ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาใช้เวลาในวันสิ้นปีตามลำพังแบบนี้ แต่วันนี้ฉันจะจับแกให้ได้ เจ้าหมาป่าจอมวายร้าย และทุกคนจะได้เริ่มปีใหม่อย่างมีความสุขขึ้นอีกเยอะ
หมาป่าผู้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านทั้งหลาย ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าเหยื่อ
ไม่ชอบวันที่หิมะตกเลยจริงๆ หาอะไรกินไม่ได้เลย
ในระหว่างนั้น หนูน้อยหมวกแดงที่กำลังเดินทางอยู่ ก็เห็นลูกละมั่งอยู่ในป่า เจ้าละมั่งผู้น่าสงสารตัวสั่นเทาจากความหนาวเย็น ละมั่งน้อยผู้น่าสงสารท่าทางจะหนาวเหลือเกิน หนูน้อยหมวกแดงต้องการจะเข้าไปช่วยเจ้าละมั่งตัวน้อย แต่ทันทีที่เจ้าละมั่งเห็นเธอ มันก็รีบวิ่งหนีไปทันที นี่หยุด อย่าวิ่งหนีสิ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก ฉันแค่อยากช่วยเท่านั้นเอง หนูน้อยหมวกแดงไล่ตามละมั่งเข้าไปในป่า ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างผอมบาง เจ้าละมั่งก็วิ่งได้รวดเร็วมาก และทันใดนั้นมันก็หายตัวไปหนูน้อยหมวกแดงไล่ตามละมั่งไปสักพัก แต่จากนั้นก็คิดว่าคงจะหาไม่เจอซะแล้ว เธอมองไปรอบๆและเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้เธออยู่ห่างจากป่ามามากแล้ว เธออยู่ในที่ที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อน และหิมะก็ทำให้เธอไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เธอคิดว่าการเดินตามรอยเท้าตัวเองจะทำให้เธอหาทางเก่าเจอ เธอจึงเดินตามทางไป แต่ในไม่ช้าหิมะก็ปกคลุมทางไปหมด ณ ตอนนั้นเอง หนูน้อยหมวกแดงก็รู้สึกสิ้นหวัง และเริ่มร้องไห้ <laughs> ฉันจะทำยังไงดี ช่วยด้วย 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 มีใครได้ยินไหม ช่วยด้วย มีคนได้ยินเธอจริงๆ แต่คนนั้นก็คือเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายนั่นเอง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม หมาป่าเดินตามเสียงที่ได้ยินไป และไม่นานเขาก็เห็นหนูน้อยหมวกแดง เขาเดินเข้าไปหาหนูน้อยด้วยท่าทางเป็นมิตร เมื่อเห็นหมาป่าอยู่ตรงหน้า หนูน้อยก็หวาดกลัวมากและเริ่มกรีดร้อง ช่วยด้วย หมาป่าอยู่ที่นี่ ใครก็ได้ช่วยที
อย่าตะโกน อย่าตะโกน ฉันไม่ทำร้ายหนูหรอก ฉันได้ยินหนูร้องเรียก ก็เลยมาช่วย
หนูน้อยหมวกแดงเชื่อว่าเขาไม่ได้มาทำร้าย จึงเลิกตะโกน
ไหนบอกสิ เด็กน้อยอย่างหนูมาทำอะไรในป่าคนเดียว
หนูกำลังจะเอาคุกกี้ไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่
โธ่ไม่มีมนุษย์คนไหนอาศัยอยู่แถวนี้หรอก แล้วคุณยายที่ป่วยของหนูอยู่แถวไหนล่ะ
อืมหนูน้อยหมวกแดงไม่อยากบอกว่าคุณยายอยู่ที่ไหน เพราะเธอยังสงสัยในตัวหมาป่าอยู่ เออหนูหาบ้านยายจากตรงนี้ไม่เจอหรอก แต่ว่าถ้าคุณช่วยพาหนูกลับไปยังทางในป่าก็จะหาเจอ
ได้เลย งั้นก็ตามฉันมา
ในที่สุดหมาป่าก็ออกเดินทาง และหนูน้อยหมวกแดงก็ตามเขาเข้าไปในป่า แต่หมาป่าจอมวายร้ายมีแผนการใหญ่รอไว้แล้ว
พอเราไปถึงทางในป่า เจ้าหนูน้อยก็จะบอกว่าคุณยายอยู่ที่ไหน แบบนี้ฉันก็จะได้กินหนูน้อยก่อน ตามด้วยคุณยาย <laughs> อย่างนี้สิที่เรียกว่างานเลี้ยงวันปีใหม่
หลังจากเดินไปได้ไม่นาน เจ้าหมาป่าและหนูน้อยหมวกแดงก็เจอทางในป่า
เอาละเรามาถึงแล้ว ตอนนี้หนูจำทางไปบ้านคุณยายได้หรือยังเอ่ย
สิ่งเดียวที่หนูน้อยหมวกแดงอยากทำก็คือการกำจัดหมาป่าออกไปเดี๋ยวนี้และรีบไปหาคุณยายให้เร็วที่สุดขอบคุณค่ะหนูเดินไปเองต่อจากนี้ได้มันอยู่ไม่ไกลเป็นบ้านสีแดงที่อยู่สุดป่าณตอนนั้นเองหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวแล้วว่าทำพลาดไปแต่มันก็สายไปซะแล้ว
จริงเหรอ
หมาป่าอ้าปากกว้างและเข้ามาใกล้หนูน้อยหมวกแดง แต่ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงปืนไรเฟิลและรีบวิ่งหนีไปด้วยความตกใจ หนูน้อยหมวกแดงโล่งใจเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งกลับไปยังบ้านคุณยาย ในระหว่างนั้นนายพรานก็ยังตามล่าหมาป่า เขาสังเกตเห็นรอยเท้าของมันลางๆในหิมะ
ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่ไม่รอดแน่
หลังจากการเดินทางสุดหฤหรรษ์ในที่สุดหนูน้อยก็มาถึงบ้านคุณยายจนได้ เธอเคาะประตูและได้ยินเสียงคุณยายดังมาจากข้างใน
ประตูเปิดอยู่แล้ว หลานรักเข้ามาได้เลย
เมื่อได้ยินเสียงคุณยายหนูน้อยหมวกแดงก็ประหลาดใจเล็กน้อย เสียงฟังดูไม่เหมือนคุณยายเลยสงสัยจะเป็นเพราะคุณยายป่วยอยู่แน่ๆเลยหนูน้อยหมวกแดงเปิดประตูและเข้าไป ผ้าม่านทั้งหมดปิดอยู่ในห้องอันมืดมิดนี้คุณยายนอนอยู่บนเตียงโดยมีผ้าคลุมปิดอกไว้
ขอบใจมากที่มานะจ๊ะ หลานรักไหน มีอะไรมาให้ยายเอ่ย
แม่อบคุกกี้สุดอร่อยมาให้ค่ะแม่บอกว่าคุณยายจะไม่มาทานมื้อเย็นวันสิ้นปีด้วยกันหนูก็เลยมาหาคุณยายเอง
ทำถูกแล้วหลานรักมาใกล้ๆหน่อยสิยายจะได้เห็นหนูชัดขึ้น
หนูน้อยหมวกแดงเข้าไปใกล้เตียงคุณยายมากขึ้นแต่เธอมีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้
มาใกล้ๆสิใกล้ขึ้นอีก
ตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงอยู่ห่างจากเตียงคุณยายเพียงก้าวเดียวเท่านั้น คุณยายดูเปลี่ยนไปเหลือเกิน คุณยายคะเกิดอะไรขึ้นทำไมหูคุณยายใหญ่จัง
จะได้ได้ยินหลานได้ดีขึ้นไงจ๊ะ
แล้วทำไมตาคุณยายโตจังคะ
จะได้เห็นหนูได้ชัดขึ้นไงจ๊ะ
แล้วแขนคุณยายทำไมแขนของคุณยายใหญ่จังคะ
จะได้กอดหนูได้ง่ายขึ้นไงจ๊ะ
เอ ฟันทำไมฟันคุณยายแหลมจังคะ
จะได้กินหนูได้ง่ายขึ้นยังไงเล่า
ทันใดนั่นเองหมาป่ากระโดดออกจากเตียงและพุ่งเข้าหาหนูน้อยหมวกแดง ช่วยด้ว
โอ้กลับมานี่หนีฉันไม่พ้นหรอก
หนูน้อยหมวกแดงออกจากบ้านและรีบวิ่งหนีไป แต่หมาป่าผู้ว่องไวก็ไล่ตามเธอเกือบทันแล้วณตอนที่เขากำลังจะกระโดดเข้าขย้ำเธอ เขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าเท้าของตัวเองติดอยู่กับอะไรบางอย่าง และทันใดนั้น เขาก็ถูกแขวนอยู่กับต้นไม้ เมื่อหนูน้อยหมวกแดงหยุดและหันไปมอง เธอเห็นว่าเจ้าหมาป่าเข้าไปติดอยู่ในกับดัก เธอจึงรีบเดินเข้าไปหาเขา บอกฉันมานะ คุณยายอยู่ที่ไหน และแกทำอะไรกับคุณยาย บอกมา
เขาทำอะไรไม่ได้หรอก อย่าห่วงเลย
หนูน้อยหมวกแดงหันไปทางเจ้าของเสียง และสังเกตเห็นนายพรานเดินตามเจ้าหมาป่ามา
คุณยายของหนูปลอดภัยดี นางพักอยู่ในกระท่อมของฉัน พอฉันได้ยินว่าคุณยายป่วย ฉันก็พานางไปที่กระท่อมของฉัน เพื่อปกป้องนาง และเตรียมกับดักจับเจ้าหมาป่า โชคดีที่เราจับเขาได้ก่อน ที่เขาจะทำร้ายหนู
หมาป่าผู้ร้ายกาจบุกเข้าไปในบ้านคุณยาย แล้วยังเอาเสื้อผ้ายายมาใส่ แต่หนูรู้ว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล
เอาละรีบไปหาคุณยายกันเถอะ ส่วนเจ้าหมาป่าก็ปล่อยให้เขาห้อยอยู่ตรงนี้ตลอดคืนวันสิ้นปีนี่แหละ แล้วฉันจะมาจัดการพรุ่งนี้
แล้วนายพรานและหนูน้อยหมวกแดงก็มุ่งหน้าไปยังกระท่อมของนายพรานหนุ่ม หมาป่าตะโกนตามหลังพวกเขา
นี่หยุดนะ อย่าปล่อยฉันไว้ตัวเดียวตรงนี้สิ
ใกล้เวลากลางคืนแล้ว หนูน้อยหมวกแดง คุณยายและนายพรานก็มาถึงบ้านของหนูน้อย แม่ของหนูน้อยรออยู่หน้าบ้านแล้ว พอเห็นลูกสาวนางก็ดีใจเป็นอย่างมาก ลูกแม่ ไปไหนมา อ้าวแม่คะ ช่วยบอกทีเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย แต่ก่อนอื่นหนูต้องขอโทษที่ไม่เชื่อฟังแม่ และออกจากเส้นทางในป่า แม่จะไม่เชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนูจะไม่ขัดคำสั่งแม่อีกแล้วค่ะ หนูน้อยหมวกแดง แม่ คุณยายและนายพราน ใช้เวลาค่ำคืนนั้นในการทานอาหารและเต้นรำจนกระทั่งปีใหม่มาเยือน ส่วนเจ้าหมาป่า นี่คือคืนวันปีใหม่ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาเลย